กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ สารคามเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับวันนี้ก็ ว่าในลืมบอกปิดคลิปไปนะครับว่า จบนะครับ แต่วันนี้ มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ฮะ เป็นรถหัวยาวตัวนี้นะฮะ2คันนะครับที่ผมมาดูนะครับลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ ว่ามาดู2คันแต่วันนี้เราได้3คันนะครับ นี่ฮะ อีกคันนี้นะครับคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับยกดัมยกอะไรได้เลยนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอน ยกดัมแล้วก็วิ่งนะฮะวิ่งได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ครับยกดัมยกอะไรได้นะครับ เป็นเครื่อง 6BB นะครับเกียร์ร็อกกี้6 สปีดเสื้อรายนะครับแล้วก็ เฟืองท้ายเป็นของฟูโซ่นะครับ8ตันนะครับหรือเขาเรียกว่า เฟืองท้ายไอ้หลงนะฮะคันหน้าก็เป็นของ JCM นะครับเปลี่ยนคันหน้ากว้างมาให้นะฮะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นตัวปั่นสายพานนะครับมีเบรกทิฟฟี่ตัวนี้ แต่เบรกทิฟฟี่นี่เป็นคอมแอร์ปั่นแล้วนะครับไม่ใช่ ตรงรุ่นนะครับเป็นตัวแปลงมานะฮะนี่ฮะ ตัวนี้เป็นช่วงล่างคัสซีนะครับเป็นพวกของหัวยาวนะครับเปลี่ยนหัวเป็น JCM นะฮะ หัวเดิมของมันนี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะลากกลับนะครับ3คันเลยนะครับพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาคอยชมนะครับว่าเราจะลากยังไงนะฮะ ที่แน่ๆต้องเอารถมา2คันเลยนะครับมีรถคันใหม่นะฮะ แล้วก็เอารถ FC ตัวเก่านะครับมาช่วยกันนะฮะลากไป นี่ครับ เดี๋ยวจะมาบอก อีกคันนึงนะครับที่ ตกลงกันซื้อได้นะครับ นี่ฮะตัวรถบ้านนะครับ <laughs> ที่ผมถ่ายตอนต้นคลิปเมื่อวานเนี่ยนะครับ ว่าเป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถบ้านนะครับเป็นรถเล้านะครับเล้าไก่เอ้ยไม่ใช่เล้าไก่ ยุงข้าวนะครับภาษาไทยเขาน่าจะเรียกว่ายุงข้าวนะครับ คันไหนครับ นี่ฮะ ตัวนี้เลยครับ เอ้าเขาบอกว่าจะยกกระบะออกทำไมขนข้าวออกเนาะ น่าจะลื้อครับ เนี่ยเขากำลังยกข้าวออกนะครับ นี่ฮะเคนครับมีเคนด้วยครับใครหาเคนอยู่นะครับตัวนี้นะน่าจะเป็นโทนาโด2ตัน5นะครับตัวนี้นะ นี่ฮะ เป็น TL เปลี่ยน หัวเป็น KS นะครับ เดิมๆน่าจะเป็นหัว TL นะครับเพราะว่าช่วงล่างมัน TL นะครับเป็นเครื่องร้อยแรงนะครับตัวนี้ นี่ฮะเคน นี่ฮะไม่ใช่รถบ้านนะครับ ที่แรกผมเข้ามานึกว่าเป็นรถบ้านนะครับเป็นรถ ยุ้งข้าวนะครับ ที่ภาษาอีสานเขาเรียกว่ารถ เล้า ข้าว กำลังขนออก ข้าวเยอะเลย เอาเพิ่นบ่ได้ยกออกบ่ครับ ขนออกก่อนบ่ยังยกบ่
เดี๋ยวเขาออกมาตัวหนักก็หรอแม่เขาลอยก็ถุงมาอยู่นี่
<laughs> โอ้ข้าวหลายเนาะใกล้สิได้เกี่ยวอีกแล้วข้าวยังเหลือหลายอยู่
บ่เอาไป เจ้าคือบ่ทั้งเขารถ
เอาก็เอาตัวเนาะ ซื้อขายบ่
แสนหนึ่งแม้ทั้งเขาเนี่ย เขาอยู่นี่ว่าไม่ได้น้อยไหม
บ่สู้นะครับบ่เป็นแล้วเข้านี่ แต่โลเราแพงอยู่ได้แล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้ขันคือกันยังว่าขันรถละแพงเอาไปรถแสนหนึ่งทั้งเขาเนี่ย
โอ้
ให้ไปทำได้นี่
โห บ่เป็นครับ เข้านี่ ซื้อกินเดี๋ยว ซื้อ ข้าวสารดีกว่าครับ ต่อคัสซีครับตัวนี้เดี๋ยวจะให้เขายกกระบะออกนะครับ ข้าวเต็มเลยนี่ เข้าบักลายเลย เป็นเครื่องร้อยแรงนะครับผมไม่ได้สตาร์ทดูเครื่องเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้ผมสตาร์ทแล้วนะเครื่องตัวนั้นหัวยาว แต่ตัวนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับ เนี่ย มาดูล้อมันมีลมปะเนี่ย น่าจะมีลมอยู่มั้งเขายก ว่าเขายกนะฮะเนี่ย ใช้เครนนะฮะยก ล้อให้มันลอยนะครับ นี่ฮะ เครื่องร้อยแรงครับ ไม่ได้ลองเครื่องเลย นี่ฮะแต่เครนก็ ยังสะอาดสะอาดเลยนะครับเครนใครหาเครนอยู่นะครับ
ที่แรกมาพี่สาวเขา
ทอร์นาโดครับ2 ตัน 5
ที่แรกมา
นะฮะ
พี่สาวเขา พี่สาวเขาได้บ่เล่นน้ำ
ใช้งานได้อยู่นะครับอุปกรณ์ครบอยู่นะครับ ขนออกก่อนยังยกบ่ครับ ขนออกก่อนบ่
แม่นครับ อย่างถ้าเทียบมันหักเครื่องไหม
<laughs> หนักเนาะหลายตันอยู่ได้เลย มาเดี๋ยวมารอหัวหน้าสอนครับวันนี้มาคอยชมนะครับ รถ3 คันครับ นะฮะเคน ยังไม่มีดามนะครับผมว่านะเนี่ยฮะดูน่าจะไม่มีดามนะครับเนี่ยฮะ หรือยังไงนะฮะ น่าจะยังนะฮะตัวนี้น่าจะยังไม่มีหักนะครับ เนี่ย มาครับ เดี๋ยวมาคอย นี่ฮะมันไม่ไกลครับวันนี้ก็เลยให้เขามาเอาเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ข้าวนะครับเนี่ย อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับแต่มันมีหญ้าปนก็เลยเอาไว้ให้ไก่ โอ้พวงมาลัย power ด้วยนี่ ตัวนี้ power ด้วยครับ นี่ฮะ เคน
ว่าหนูสิว่าหนูมันมองอยู่ มันชวนลูกชวนเต่ามันไพ่กับเขาไพ่กับ
ยังโอเคอยู่ครับ มา เดี๋ยวมารอหัวหน้าครับหัวหน้าสอนกลับมากับใครมัน ไม่รู้นะครับน่าจะมา 3-4 คนแน่นอนแหละวันนี้ นะเพราะรถ3 คันเดี๋ยวจะเอาไปพร้อมกันเลยนะครับ ที่ใครเห็น ขับผ่านนะครับตรงนี้เป็นอำเภอโกสุมนะครับอำเภอโกสุมจังหวัดสารคามนะครับ ไม่ไกลครับก็ประมาณ60 โลครับ60 กว่าโลนะครับจากบ้านมานี่ นี่ฮะโอ้โหเศษเหล็กเยอะแยะเลยนะครับช่วงเหล็กขึ้นแกไม่ขายนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเศษเหล็กเลยนี่ เครื่อง115ปั๊มแถวไอ้110มั้งครับตัวนี้ นะไม้ก็มี เผาข้างเต็มเลย แกทำหมดทุกอย่างนะครับ นะฮะ มา เดี๋ยวมารอครับ โอ้โหงานนี้มาทั้งโรงงานเลยครับนะฮะ คันหนึ่ง นะฮะคันหนึ่งครับ มาทั้งโรงงานเลย <laughs> มาอยู่ใกล้ครับมาวันนี้ให้เสร็จเลยวันนี้ฮะมาเอาทั้งโรงงานเลยมา 5-6 คนเลยครับ นะอีกคันหนึ่งยังรอขนข้าวออกยังไม่เสร็จอยู่ เนี่ยอีกคันหนึ่งรถแก่ขยะครับ เนี่ยขยะเต็มเลยครับ ยังไม่ได้เอาลงอยู่ มา เดี๋ยวมาย้ายรถครับเดี๋ยวมาย้ายผูกเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ กำลังเช็คความเรียบร้อยครับหัวหน้าสอนมานะครับช่วงนี้กำลังบ่ายโมงพอดีครับนี่ฮะ บ่ายโมง มายังไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ไกลด้วยครับ ไป เดี๋ยวมายกครับ เดี๋ยวมาทำยังไงนะฮะ3 คันเลยครับวันนี้ มาครับผมเดี๋ยวมาดึง รถคันนี้ออกครับ เดี๋ยวจะไปยกกระบะออกนะครับกระบะเขาไม่ให้มานะครับตัวนี้ นี่ฮะ มาแล้วครับไม่ใช่รถบ้านนะครับเป็นรถ เล้าข้าวนะครับตัวนี้ นี่ฮะใครหาเครนอยู่ก็ลองเข้ามาดูครับเครนตัวนี้นะ นี่ฮะ ออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะเอาแมคโครนะครับมายกออกนะครับยกกระบะออกเลยนะไม่ได้รื้อนะครับ ตัวนี้โอ้ยางรั่วครับ ใส่ได้ยกขึ้นรถแล้วนะ ยางมันซึมแล้วครับ นี่ฮะ <laughs> รถบ้านครับรถบ้าน มาเดี๋ยวมาเอาแมคโครยกลงครับ นี่ฮะตู้ก็เฮ้ย กระบะก็ยกออกแล้วนะครับกระบะยกออกแล้วเดี๋ยวมายก นี่ฮะ รถคันนี้เลยครับผมเอาขึ้น6ล้อคันนั้นนะเพราะว่า เดี๋ยวจะเอาท้ายขึ้นนะครับ ทีแรกว่าจะลากทีละ3นะครับเลยเอาเดี๋ยวยกขึ้นดีกว่าครับจะได้ง่ายๆนะครับลาก2คันพอนะครับ นี่ฮะ มา อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนยกตอนอะไรให้ชมนะครับพอดี มันยุ่งๆอยู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวไปชมตอนเสร็จเลยนะครับผม นี่รถ3คันครับ นี่ฮะแมคโครฮิตาชิครับ คันเริ่มเทิมเลย นี่ฮะยกลอยเลยครับอุ้มลอยเลยก็ยังได้นะครับเนี่ย โอ้โหร้อนมากครับวันนี้ ร้อนมากๆเลย มันจะสุดมาเนี่ย โซ่ยาวพอได้ เนี่ย วันนี้มาทั้งโรงงานเลยครับ มาเดี๋ยวมายกท้ายขึ้นครับทีนี้เอ้ยยกหัวขึ้นครับ ต้องเอาท้ายเข้านะเพราะว่ามันมีเครนตรงนี้ฮะมันจะยาวไปชนตรงหัวนะครับก็เลยเอา มา เอาท้ายครับเอาท้ายเข้าปกติก็เอาหัวเข้านะครับทางหัวเข้าวันนี้เราเอาท้ายเข้านะครับ เรียบร้อยครับแทงเขาเรียบร้อยแล้วครับตัดมาถึงภาพนี้แล้วก็ <laughs> นี่ฮะเจอกันครับ3คันครับ คันหนึ่งน่าจะได้ตัดอีกคันหนึ่งน่าจะได้ขายเป็นคัน แล้วก็อีกคันหนึ่งน่าจะได้แยกนะครับคันเครนนี่นะ ใครหา เครนหรือว่าชุดดัมนะครับเครื่องท้ายฟูโซ่นะครับตัวนั้น แล้วก็ เครื่องร้อยแรงนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับที่ร้านมาวินเชียงกงนะครับ ไปครับผม <coughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้ลาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ